เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ นะครับ ก็มีเรื่องอะไรครับสำนัก มีข่าวจากสำนักงานศาลปกครอง นะครับชี้แจงข้อกฎหมายคดีเพิกคดียิ่งลักษณ์ ขอฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนโครงการรับจำนำข้าวเปลือก นะครับที่ว่าไปสร้างความเสียหาย นะครับแล้วโดน ศาลมีคำสั่ง นะครับ ให้ใช้เงินก็ประมาณสัก10,000 กว่าล้านจำได้ไหม ศาลปกครองชี้แจงข้อกฎหมายคดีขอ เพิกถอนคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนโครงการรับจำนำข้าวไม่ได้พิพากษาให้ใช้เงิน เพียงแต่ว่า เพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังบางส่วน นะครับนะแค่นั้นเองฮะนะครับ หลังจากนั้นหาก ฝ่ายรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังอยากจะได้เงินคืนนั้นก็ต้องไปไงต้องไปฟ้องเป็นคดีใหม่ นะครับเรื่องราวก็จะประมาณนี้ นะครับ เนี่ยคดีปกครองนี่บางทีมันก็ ยังไง <laughs> มันเข้าใจยาก นะแค่เพิกถอนคำสั่งไม่ได้ฟ้องให้บังคับคดีให้ใช้เงินให้อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็แค่เพิกถอน จาก 35,000 กว่าล้านนะเหลืออยู่เท่าไหร่10,000 กว่าล้านนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวในวันนี้ที่เกิดขึ้น นะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังก็เป็นเรื่องคดีปกครองคดีปกครองนี่ไม่ต้องใช้ทนายนะใครอยากร้องอยากฟ้องอะไรเนี่ยเขียนจดหมายก็ได้อะไรก็ได้ได้หมด นะครับ นะฮะคดีปกครองไม่จำเป็นต้องมีทนายแต่ถ้ามีทนายมันก็ดีอย่าง นะครับก็เขียนอะไรให้มันอยู่เข้ารูปเข้ารอยนะครับ เรื่องต่อไปก็เรื่องของคุณทักษิณครับ ผู้นำมาเลเซียชื่นชมทักษิณมีส่วนสำคัญช่วยแก้วิกฤตเมียนมานะครับ นะครับก็เป็นเรื่องของนายกมาเลเซียเขาคงสนิทกับคุณทักษิณเนี่ย เพราะว่าเป็น ที่ปรึกษา นะครับประธานอาเซียน นะครับเขาบอกว่าทักษิณมีส่วน ในการช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เมียนมานะก็ว่าเข้าไปตอนนี้เราไม่ค่อยเห็นนายใหญ่เลย ตั้งแต่มีเรื่องที่ว่าศาลจะเรียกไปไต่สวนจะพาเข้าคุกเนี่ย นะครับนายใหญ่ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยหลายๆคนก็บอกว่าหนีไปแล้วนะแต่ผมเชื่อว่าแกยังไม่หนีแล้ว แกหนีมา17 ปีแล้วผมว่าแกคงไม่หนีแล้วมั้ง ก็คงอยู่ในเมืองไทยนี่แหละอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าแต่ช่วงนี้มันยังเขาอาจจะไปดูหมอดูอะไรก็ดวงไม่ค่อยดีละคดีความเข้า นะคดีความเข้า ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งลูกเลยนะ ลูกก็โดนเรื่องสอบเรื่องภาษีโอนหุ้นอะไรอยู่วิโรจน์ดำเนินคดีอยู่นะครับ โอนหุ้น 4,000 ล้านน้องสาวก็โดนศาลสั่ง นะครับเกี่ยวกับเรื่องชดใช้10,000 กว่าล้านอีก นะครับส่วนทักษิณก็ยังมีเรื่อง ไม่รู้ว่า จะต้องกลับเข้าไปอยู่ในคุกเหมือนเดิมหรือเปล่าชั้น14เพราะฉะนั้นมันก็หลายเรื่องหลายราวนะครับช่วงนี้ก็นะ นอกนั้นก็เป็นเรื่องระหว่างสนธิกับจตุพร สมัยก่อนก็ด่ากันไปด่ากันมาระหว่างแดงกับเหลืองทำไปทำมาก็เป็นไงผ่านไปผ่านมาก็กลายมาจับมือกัน นะครับการเวลาเปลี่ยนนะนิสัยคนเปลี่ยน อุดมการเปลี่ยนนะคำพูดก็เปลี่ยนไปหลายปีก่อนคำพูดเป็นอย่างหนึ่งต่อมาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งตามสถานการณ์ นะเพราะฉะนั้นก็เราจะไปคาดหวังอะไรกันไม่ได้หรอกครับ นะครับนะก็จตุพรกับสนธิก็มารวมกันแล้ว นะกลายเป็นพวกเดียวกันไปแล้วไม่มีอะไรแน่นอนครับพี่น้องครับ นะครับนอกนั้นก็ การตอบโต้กันไปกันมาระหว่างสุชาติ อดีตรัฐมนตรีแรงงานฟ้อง ลักษณกหรือน้องไอซ์ พรรคประชาชนที่ไปแฉเรื่องซื้อตึก ประกันสังคม 7,000 ล้าน นะครับว่าทำนองเหมือนสุชาติ ไปมีเอี่ยวมีอะไรหรือเปล่าสุชาติก็ไปขึ้นศาลฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายไปหลายสิบล้านมั้ง นะครับ แล้วก็บอกว่าจะ ไม่ยอมเจรจากับไอซ์วันนี้ก็บอกไม่ไกลเกลียก็ไม่ไกลเกลีย แล้วก็บอกว่า อยากเห็นคนติดคุก ไอซ์เขาว่างั้นนะเราก็ไม่รู้ว่าไอซ์จะติดคุกหรือว่าสุชาติจะติดคุกก็ดูกันต่อไปนะ ก็คดีหมิ่นประมาทก็ท้ากันไปท้ากันมาแบบนี้แหละครับ สุดท้ายผมว่าเดี๋ยวก็ลงเอยขอโทษขอโพยไป อีกคนหนึ่งอีกคู่หนึ่งก็ระหว่างกุสุมาวตีหรือเจ๊แมว นะครับนะย่องเงียบบุกสภายื่นสอบอนุทินหรือหนู ก็ดูกันระหว่างนะครับ เจ๊แมวกับแมวกับหนูใครจะเก่งกว่า นะกุสุมาวตีบอก บุกสภายื่นสอบอนุทินหวังให้หนูหายซ่า นะครับเราไม่รู้ว่าจะหายซ่าหรือเปล่านะก็ว่ากันไป นะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะครับก็ฟ้องกันไปร้องกันมาร้องไปร้องมานะก็ว่ากันไปต่างคนต่างฟ้องต่างร้องเอากันไปนะครับ นะ นะฮะ มีอะไรบ้างครับ ศาลปกครองแจงคดียิ่งลักษณ์ไม่ได้สั่งให้ชดใช้จำนำข้าวหมื่นล้าน นะแค่เพิกถอนคำสั่ง หาก อะไรกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับอยากได้เงินก็ต้องไปฟ้อง นะครับต่างหากนะครับนะฮะ นะครับส่งออกไทยโต 10% รัฐบาลโม้นะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับ กล้องวงจรปิด จับภาพชายวัย 48 ขับรถกระบะด้วยความเร็วพยายามเร่งเครื่องแซงแท็กซี่ นะครับ ก่อนรถเสียหลักหมุนไปชนราวสะพานเต็มแรงแล้วหมุนขวางถนนเลนขวาทำให้รถกระบะที่ขับตามมาเบรกไม่ทันชนซ้ำนะครับขับรถขับลาก็ต้องระวังนะครับนี่ครับเกิดอุบัติเหตุกันเนี่ยครับเพราะไม่ระมัดระวังบางคนก็ขับรถไปเล่นมือถือไป นะครับบางคนก็ขับรถย้อนศรอย่างวันนี้ก็ช่องวันมาสัมภาษณ์ก็คนแก่70กว่า ขับรถย้อนศรแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปชนร้าน แผงลอยข้างถนน แล้วยังไปด่าเขาอีกเป็นแค่แม่ค้าอะไรความเสียหาย200อะไรต่างๆนะเพราะนั้นแก่เฒ่าเรื่องทีก็ขับรถไม่ไหวก็อย่าไปขับ นะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ มีอะไรบ้างครับโควิดระบาดครับช่วงนี้ โควิดระบาดนี่ก็น่ากลัวนะดูแลตัวเองกันด้วยนะโควิดเริ่มระบาดแล้วครับ นะครับว่ากันไป มีอะไรบ้างครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะ พี่เดก็ลองดูข่าวสารบ้านเมืองนะปปส.จับเครือข่ายนักค้ายาเสพติด พร้อมยาบ้า 500,000 เม็ดลักลอบส่งยาเสพติดผ่านพัสดุภัณฑ์ โอ้สารพัดนะครับพวกค้ายาเนี่ย นะพวกเองนี่คิดกันได้ทุกอย่างนะ จับเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับเยอะแยะไปหมดอะบ้านเรานะมันปล่อยมานาน นะครับ2 ชั่วโมงที่ผ่านมาดาว8แฉกครับ นะ นะ โพสต์ข้อความหมดความอดทนพ่อตาใช้ของมีคมฟันคอลูกเขยอุ้ยทำไมโหดกันจังวะ ทำไมมันโหดกันเหลือเกินวะเนี่ย ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆเนี่ยเอามีดฟันคอเลยนะเกือบขาด ดับหน้าบ้านก่อนยืนรอมอบตัวกับตำรวจเหตุเกิดช่วงเที่ยงที่ผ่านมาสภ.เมืองหนองบัวลำพูโอ้ยข่าวแบบนี้บางทีนะนำเสนอก็ต้องเตือนนะครับอย่าไปทำนะครับผัวเมียทะเลาะกันครอบครัวไม่ต้องถึงขนาดจะ ฟันคอเลยครับ นะมันจะรุนแรงกันไปหรือเปล่า นะครับ นะครับ นะครับมันรุนแรงไปไหมเนี่ย ทำไมเดี๋ยวนี้คนมันโหดมันเหี้ยมกันเหลือเกิน นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ นะไอ้พวกจัดงานวิ่งทั้งหลายนะครับ ปรากฏเก็บตังค์เข้าไปคนละ600 650 2,000เนี่ย นะครับแถมสมาร์ทวอทช์ แล้วก็ใส่อาดิดาสปลอมนะครับปรากฏว่าตอนนี้กำลังมีปัญหากันไม่รู้ว่าเจตนาฉ้อโกงหรือเปล่า นะครับใครจะทำอะไรเดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังนะเดี๋ยวนี้อะไรๆก็ไปทางไหนก็เจอแต่พี่มิตรทั้งเลย นะเขาเรียกอะไรพี่มิตรมีมิจฉาชีพ มันเยอะแยะไว้ใจอะไรกันไม่ได้ครับ วันนี้ก็มีคุณลุงมาปรึกษานะครับก็ปรากฏว่าไงเนี่ยแกไปกู้เงินให้น้องสาวมาสร้างบ้าน หอพักแล้วก็ให้เขาเช่าปรากฏน้องสาวตาย ไอ้พวกผัวน้องสาวแล้วก็ไอ้ลูกหลานไม่ยอมใช้หนี้แก แกก็เสียเงินไปตั้งเท่าไหร่ นะ2 ล้านนะครับสงสารเนี่ยต้องมาโดนหักบำนาญเดือนละ10,000แกก็ได้50,000ก็เหลือ40,000ก็ไม่พอใช้เนี่ยแหละครับ นะคนเรานี่มันเรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่ได้ไม่มีพี่มีน้องนะครับมีเงินมีทองก็อย่าไปให้ใครยืมอย่าอะไรต่างๆนะทั้งยืมทั้งค้ำประกันอะไรก็ต้องระวังนะครับก็ฝากไว้ นะครับ ไม่รู้อะไรกันยังไงเนี่ย นะจุกรูกันเลยนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะ ยามเย็นก็สบายๆวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ กระทรวงการคลังไม่ใช่แค่เก็บภาษีแต่กำลังเก็บข้อมูลเพื่อเปลี่ยนประเทศ นะครับนี่เขาบอกงั้นนะใช้ AI ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอะไรนะ นี่กระทรวงการคลังก็โม้นะ นะครับเก็บข้อมูลเปลี่ยนประเทศ นะครับก็โม้มานานแล้วก็ยังเศรษฐกิจแย่เหมือนเดิมครับ